สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครั บ
ATHCHANNEL นะครับผมกลับพบกันอีกครั้งกับงาน Reaction ครับผมอาทิตย์นี้เรามา Reaction ก็เป็นจริงๆอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ว่างเว้นเพราะว่าเป็นช่วงสิ้นเดือนพอดีเราก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้ทำตารางเอาไว้ว่าจะต้องลงคู่ไหนคู่ไหนก็เลยเป็นคู่เก็บตกละกันกับคอนเทนต์ที่เหมือนกับว่ายังยังไม่ได้หยิบมา
ใช่แล้ว อืม
React สักทีแล้วก็มีอันนึงที่รู้สึกว่าควรต้องเอามา React ก็คือคอนเทนต์เร่งด่วน
อือหือ
คอนเทนต์ต้องหยิบมา React แล้วเพราะเก่ามากแล้วกับอีกคอนเทนต์หนึ่งคือคอนเทนต์ที่เรายังไม่เคยที่
อืม
React คู่เขามาก่อนนะก็จะกระจายกระจายกันซึ่งอันนี้เป็นคอนเทนต์เร่งด่วนเพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าบิวกิ้นเพิ่งสัมภาษณ์
อ่าฮะ
GQ ไปแล้วก็มี
ใช่
MINT Magazine อันใหม่ที่เพิ่งออกมาซึ่งแบบว่าเป็นการเล่นการเหมือนกันเกมเหมือนกันซึ่งเราเคย React MINT Magazine เนี่ยของตอนที่เขาเล่นเกมกันเนี่ยของของบิวกิ้นกับพีพีไปแล้วล็อตหนึ่งที่ไปรวมกับเอ่อไปตัดรวมกับคลิปอีกคลิปหนึ่งทีนี้ก็เลยคราวนี้มาเป็นคลิปที่
ใช่
MINT กับ Magazine เหมือนกันอีกอันนึง
แต่เป็นบิวกิน
เป็นบิวกิ้นพีพีเหมือนกันที่ยังเหมือนกับเก็บตกมั้งเหมือนเขาถ่ายเก็บไว้แล้วก็อีกอันนึงคือบิวกิ้นสัมภาษณ์กับทาง
อืม
GQ
อ่า
ก็เลยเอาสองอันเนี่ยมารวมกันเป็นคลิปไม่งั้นรวมกันจริงๆไม่ยาวเลยประมาณสักสิบกว่านาทีก็ถือว่าเก็บตกละกันที่แบบยังขาดขาดเหลืออยู่นะครับผมก็งั้นเดี๋ยวไปก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะครับทางนิตยสาร
ค่ะ
GQ แล้วก็ MINT Magazine ที่อนุญาตให้เรา reaction ได้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปดู GQ ก่อนแล้วกันสัมภาษณ์บิวกิ้นแล้วค่อยไปดู
ได้ค่ะ
MINT Magazine โอเคงั้นไปดู GQ ก่อน
สวัสดีครับ ชาว GQ ทั้งหลายครับ ผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัสสรัตนกุลนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้มาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่หล่อเท่แล้วก็พิเศษมากเลย
สัมภาษณ์ตัวเอง
สามารถเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งของตัวเขาเนี่ยเรียกว่าเทพบุตรมาจุติเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอโอกาสแนะนำให้เขาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับผม
ไม่ค่อยเลยนะ
สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัสสรัตนกุลครับสุดยอดสุดยอดนะ อ่ะเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยครับ
ไม่มีใครบ้ายอเท่าตัวเอง
จริงหรือไม่ที่คุณเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่องฮะไม่จริงครับ ผมจริงจังเฉพาะเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญ แล้วก็รู้สึกว่าเราควรจริงจังกับมัน อืมอืมโอเคฮะแล้วคำถามต่อไปคือจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้น้อยใจ
ที่แน่คือจริงจังกับเรื่อง ความหล่อของตัวเอง
ผมว่าผมว่าผมเป็นคนเป็นใส่ใจมั้งหมายถึงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราสนิทใจกับใครหรือว่าเราให้ความใส่ใจกับเขาอะไรเงี้ยเวลาที่เราหวังดีกับเขาแล้วรู้สึกว่าเขาเขาเขาไม่ได้ไม่ได้เห็นความหวังดีหรือว่าเหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่ได้ทำตามที่เราเหมือนกับว่าอยากจะให้เขาเป็นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันก็ก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็นชีวิตของแต่ละคนนะใครแบบอยากจะใช้ชีวิตยังไงก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยโอ้โหนี่เป็นคำถามที่เรียกได้ว่าผมว่าคนน่าจะอยากรู้กันเยอะนะผมว่าคุณมีเคล็ดลับหรือมีเทคนิคอะไรจริงอยากรู้ว่าปกติคุณรับประทานอะไรทำไมคุณถึงได้เกิดมามีรูปร่างหน้าตาสรีระที่หล่อและเท่และมีสไตล์ขนาดนี้
อยากจะเข้าไปหยิกอ่ะ
เออ ดูเหรอ อยากตี
ไม่ใครชมตัวเอง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าไม่น่าจะอยู่ที่อาหารนะน่าจะอยู่ที่เทพเจ้าสร้างผมมาให้มีหน้าตาใบหน้าแบบนี้มากกว่า
Unbelievable บิวกิน
แล้วคุณเหนื่อยไหมที่คุณเกิดมาแล้วหล่อขนาดเนี้ยเหนื่อยไหมบอกผมหน่อยก็มีบ้างครับเป็นธรรมดาครับผมก็เรียกได้ว่าเกิดมาก็ก็อยู่กับสิ่งนี้มาตลอดก็ต้องมีเหนื่อยบ้างนิดหน่อยแหละ มีคนชมตลอดก็ต้อง ต้องรับตลอดเลยครับ
โอ
ผมมาทำคอนเทนต์เลย
้ยฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอสภาพแบบนี้
แล้วคุณดีขนาดนี้คุณคิดว่าถ้าเกิดว่ามีคนจะมาสู่ขอคุณเนี่ยคุณจะเรียกค่าสินสอดเขาเท่าไหร่ครับ ผมว่าถ้า เอ๊ะแต่ผมเป็นต้องไปไปเป็นคนที่ให้สินสอดเขาดิใช่ไหมอ้าวนี่มันโลก สี่จุดศูนย์ แล้วอาจจะมีผู้หญิงมาสู่ขอคุณก็ได้ไงอ้าวคุณคิดว่าคุณจะเรียกเท่าไหร่อะ สินสอดของผมเนี่ยไม่รู้สิผมว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่ามั้งคิดไม่ออกว่ามันแบบเท่าไหร่เลยนะโอเคคำถามต่อไปนะครับผมคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นนักแสดงเนี่ยวันนี้คุณจะทำอะไรผมไม่ได้รู้สึกว่าการการเป็นนักแสดงทำให้ผมเสียโอกาสในการใช้ชีวิตอะไรไปนะหมายถึงในในด้านอื่นๆที่มันที่มันนอกจากงานในในในตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ได้ทำมันครบและยังมีเวลาได้ไปเรียนได้เวลาได้ไปมีสังคมไม่รู้สิผมรู้สึกว่าสังคมเพื่อนที่อื่นๆการเรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าชีวิตด้านอื่นๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเราก็ได้ทำหมดแล้วก็ก็เลยไม่รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันมันแย่งโอกาสการไปทำอะไรของผมอะโอเคคำถามต่อไปนี่มันจะแฟนตาซีกับแฟนตาซีนี่นะฮะถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาเนี่ยแล้วคุณแบบกลายร่างเป็นผู้หญิงผมยาวแต่ว่าก็ยังหน้าตาดีคุณคิดว่าสิ่งแรกที่คุณทำเนี่ยคุณจะทำอะไรฮะตื่นมาเป็นผู้หญิงนะครับสิ่งแรกที่ทำก็ต้องแปรงฟันก่อนนะเพราะว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเราก็ต้องแปรงฟันเพราะเราจะไม่ยอมให้ใครมาด่าเราว่าเราปากเหม็น
อืมอืม นี่จะเข้าโฆษณาหรือเปล่า
คุณคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหนแบบนี้ฮะ ไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูกเหมือนกันก็
คุณบ้า
คุณที่คุณเนี่ยคนชมแต่ว่าแบบแต่ละมุมของจะทำยังไงคุณน่ารักแล้วกันเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วคุณคิดว่าช่วงที่ผ่านมาของชีวิตคุณเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนเนี้ยคิดว่าคุณใช้ชีวิตเต็มที่ยังจริงๆผมก็รู้สึกว่าเต็มที่นะหมายถึงนะตอนนี้กับเวลาที่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราเราได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากทำรู้สึกว่าเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยเวลาผ่านไปพอมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผ่านมานะรู้สึกว่าเต็มที่มาตลอดเวลาที่คุณต้องไปเจอกับสถานการณ์ที่มันกดดันเนี่ยคุณมีวิธีการรับมือมันยังไงครับจริงๆผมเป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาที่เรารู้ว่าเราจะต้องไปเจอหรือว่าไปทำอะไรที่เราไม่ไม่เคยทำหรือว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราอะไรเงี้ยผมผมจะเป็นคนที่มีความโลกอยู่ประมาณนึงหมายถึงว่าเราจะแบบทำได้หรือเปล่ามันจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งวิธีการลดความกดดันของผมอ่ะมันคือการการเตรียมตัวครับจริงๆเหมือนกับว่าเราก็จะพยายามศึกษาว่าเฮ้ยมันมันเป็นยังไงบ้างเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเราควรจะรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะไปทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำหรือว่าไปเจอสถานการณ์ที่อาจจะ
โอ้ ทำไปได้ น่ารัก อืม เป็นแนววางแผนอะเป็นเด็กวางแผน
ไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยคุณนี่เรียกได้ว่าหน้าตาดีแล้วก็คิวทองเนี่ยคุณมีการแบ่งเวลาของคุณเนี่ยต้องทำยังไงบ้างก็ผมก็รู้สึกว่าจริงๆผมผมก็แบ่งเวลาได้ดีนะเพราะว่าจริงๆก็มีพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยคอยช่วยแบบจัดสรรเวลาให้ด้วยทั้งเรื่องของเหมือนกับว่าการเรียนก็พยายามจะขาดให้น้อยที่สุดเรื่องงานก็ก็รับเต็มที่มีมีรู ว่างจากการเรียนหรือว่ามีวันว่างก็คือรับตามที่เราอยากทำแล้วก็รู้สึกว่าเราเหมาะแล้วผมว่ามันก็จะมีเวลาว่างอีกอยู่ดีแหละกับการที่เหมือนกับว่าแบ่งไปให้ครอบครัวหรือว่าเพื่อนอะไรเงี้ยโอเคเรามาเข้า part ความรักบ้างดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณ Billkin มีแฟนเนี่ยคุณ Billkin จะเรียกแฟนว่าอะไรฮะสมมติว่าชื่อนิรนามก็จะเรียกว่านิรนามอืมอ๋อ
นิรนาม
แล้วถ้าแฟนคุณเนี่ยแต่งตัวแบบเซ็กซี่เลยแบบ
ก็คือเรียกด้วยชื่อจริง
อืม
เดินมาแบบสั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 บมาเลยคุณชอบไหมจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่รู้ดิแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ขนาดนั้นนะจริงๆแล้วแต่ผมว่าผมว่าขึ้นอยู่กับกาลเทศะแล้วก็สถานการณ์มากกว่าถ้าไปทะเลหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเขาถ้ามันเป็นความสุขของเขาเราเราก็ไม่อยากจะไปฝืนความเป็นตัวเขานะเขาเขามีความสุขที่เขาจะได้แต่งตัวแบบนั้นหรือว่าใช้ชีวิตแบบนั้นเป็นตัวเองแบบนั้นผมก็รู้สึกว่ามันมันดีที่สุดแล้วคุณคิดว่าตอนที่คุณอายุสามสิบปีเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะเป็นยังไงแต่ผมว่าคุณหล่อแน่ๆอย่างคุณต้องเท่แล้วก็มีสไตล์
ไม่มีอะไรบ้ายอเขาเธอสาวบิวกิ้น
กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ผมไม่คิดว่าทางด้านของของการทำงานตรงนี้ทางด้านอื่นๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้คิดว่าโอ้โหวันหนึ่งเราจะต้องไปถึงจุดที่ว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือว่าไปถึงจุดไหนใน part ของการแสดงหรือว่าใน part ของการทำเพลงอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าอายุสามสิบแล้วก็คงเป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบที่แบบเราอยากจะใช้อะไรเงี้ยว่าเราก็มีความสุขกับชีวิตณตอนนั้นเนี่ยวันนี้เรามีความสุขกับชีวิตแบบนี้ตอนนั้นเราอาจจะมีความสุขกับชีวิตอีกแบบหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับผมก็คุณ
อืม
Billkin มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับที่น่ารักของคุณทุกคนไหมครับก็ ไม่ฝากอะไรมากครับก็ฝากใจแลกเบอร์โทรไม่ใช่ฝากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วกัน part สองนะครับผมตอนนี้มีการปรับเรื่องของวัน on นิดหน่อยเดี๋ยวติดตามได้นะครับผมทางโซเชียลมีเดียของ Nadao Bangkok ครับเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าซีรีส์ของคนที่มีรสนิยมผมก็ดูเหมือนกันผมชอบมากเลยนะคนที่เล่นเป็นนักแสดงนำเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเก่งแล้วก็ไม่รู้จะหาคำอะไรมาบรรยายนะครับพลาดไม่ได้ครับผมทุกคน ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสัมภาษณ์นะครับผม คิว แอนด์ เอ กับคุณ Billkin นะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผม GQ Thailand ฉบับเดือนมีนาคมนะครับผมอย่าลืมนะครับ
อยากถาม Billkin นะเหนื่อยไหม <laughs> การที่จะต้องเป็นพิธีกรเองแล้วตอบเองแล้วก็ต้องพูดคำว่าหน้าตาดีไม่รู้กี่รอบ
ดูสิดูสิ เป็นเด็กที่แบบว่ามีมุมที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นนะแล้วตลกดีอ่ะเขามีความตลกเป็นในแบบมี
อื
energy ตลกในตัวอยู่แล้วอ่ะเออตลกดีอ่ะชอบ
ม
อ่ะทีนี้มาเป็น
MINT Magazine
แต่จริงๆเหมือนเขาเล่นเป็นตลกนะแต่จริงๆคำว่าด้วยความที่มุมมองในการตอบคำถามเขาว่าก็ตอบคำถามได้ดีเลยนะถึงเรื่องอนาคตตัวเองหรือเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือคำว่าเขาด้วยความว่า
อืม
pattern ของน้องเป็นคนที่วางแผนเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเหมือนทุกๆอย่างเขาจะมีแผนและมี rule ชัดเจนมากในการแบบดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนในการชีวิต
อืม พี่ว่าพ่อแม่เขาสอนมาดีแหละจริงๆความคิดเขาเป็นคนลึกซึ้งนะแต่การแสดงออกให้คนเห็นนะส่วนใหญ่เขาเป็นมุกแบบมุมของความตลกสดใสร่าเริงแต่จริงๆแล้วเขาลึกๆแล้วเป็นคนแบบลึกซึ้งอืม
อืม อืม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  อืมอืมเหมือนกับเพิ่งไปอ่านมาตอนที่ เขาลง Facebook อ่ะ Nadao คอนเทนต์เขาเพิ่งลง Facebook มาเหมือนกับเรื่องแบบว่า part สองอ่ะเนาะว่า part สองเนี่ยแต่ละคนแบบในห้องเวิร์กช็อปแบบ
เวิร์กช็อปเป็นยังไง
เออมีลักษณะนิสัยเป็นยังไงซึ่งบิวกิ้นเนี่ยก็เป็นรู้สึกแบบก็เอาแต่ใจตัวเองอยู่นะก็คือเอาแต่ใจตัวเองสุดๆก็คือเหมือนอยากทำอะไรก็ทำเลยเหมือนกับว่าหรืออยู่ดีๆก็คือแบบไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำก็คือนิ่งจนงงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าก็แสดงว่าจริงๆเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นตัวเขาสูงเลยก็คือถ้าเขาคิดแบบนี้เขาจะวางแผนแบบนี้เขาจะทำตัวแบบนี้มันก็เลยแบบอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ
อืม พี่ให้คำกับคำลักษณะแบบนี้ว่า spontaneous ก็คือเป็นตัวของเขาเองอยากจะทำอะไรกันเมื่อไหร่ตอนไหนก็อยากจะทำก็ทำเลยอืม
อืม อืมอืมแต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อยากทำก็จริงแต่มีระเบียบในการจัดการตัวเองอยู่
อืม มีเหตุผลมีที่มาที่ไปอืม
อืมอืม โอเคเดี๋ยวไปดู BKPP นะครับผมตอนที่เป็น MINT ต่อ MINT Magazine ที่เขาตีกะละมังชามไหกันอยู่ <laughs> อ่ะมาเขาบอกว่าชื่อคลิปว่าโป๊กชวนมาเล่นเกมหัวแตกแลกกะละมัง
อ๋อเหมือนทุบคำถามแล้วก็ตอบมาใครแพ้โดนตี
ใช่
จบแล้วเข้าหัวแล้ว เข้าหัวแล้ว สวัสดีครับ Billkin ครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมหัวแตกแลกกระมังครับ ก็เกมก็ง่ายๆเลยก็คือผมเนี่ยจะเป็นคนตีครับตีก็จะตีตี
ดูหน้าพีพีแบบ
ตีตีไปเรื่อยถ้าหัวแตกเมื่อไหร่ก็เอากระมังกลับบ้านไป ไปเล่นกันเลยครับ
หมั่นไส้รำคาญ
จุบจูชุบ อะไร
อะไรไม่ชนะไง
พีพีแม่งลืมหยิบกระมังขึ้นมาปิด
อะไรมันอะไร ไม่
ลืม
หัว
ถามอะไรอะไร
ไง
ไอ้ดูว่าต้องกดกิ่งอ่ะ
สัญชาตญาณ
ให้ทำหน้าหล่อน้อยที่สุดในกล้องทำสิ
ทำไม่เป็นหล่ออยู่แล้วไงทำไม่เป็นนะยูอะไรเป็นคนทำ
ทำไงอ่ะ
เอ้ยทำแล้วนี่โอ้ยนี่ก็ไม่ค่อยหล่ออยู่แล้วปกติ เร็วทำหน้าหล่อน้อยที่สุดเลย
โอเคโอเค
โอ้โห
เออ หล่อ
น่ารักอ่ะ
วางตรงกลางนี่
อย่ามาโกง
ว่านี่มันไม่ตรงกลางทำไมมันค่อนไปฝั่งนู้นชัดถอยดิอย่าอย่ามาไก่อย่างนี้ดิถอยดิถอยออกมาดิ
มันก็โกงทุกรอบอ่ะ
คุณจะโกงอะไร
หยิบผิดอันอีก
นี่แหละสิยูชนะยูต้องตี
เออ
อ้าวเหรอจะเราต้องตีเหรอ
เอามาเลยเอามาคืน เอาจบแล้วเข้าหัวแล้ว
เอาเอาใหม่ยังไม่รู้กติกา
เอาไปอะไรไม่ยอมฟังเกม ไปหยิบจับฉลากเลย
เวลาเขาแบบเถียงกันน่ารักดีเนาะ
หยิบกระมังอยู่ดีๆก็น่าจะลั่นนะ
เออ
อะไรอ่ะไอ้ทำหน้าน่ารักใส่กล้อง
เอาทำนี่มันน่าน่าเกลียดจริงๆ
หน้าแบบหน้าเมื่อกี้เลย
เหมือนกันไง
ไม่ต้องการชุบชุบชุบเนี่ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ผิดอันอีกอะ
เออ
เอาอันนั้นมาเอาก่อน
คือคว้าเล่นได้ก่อนอะตอนนี้พี่พีอะ
วางไว้วางไว้
เอามาวาง
วาง
ก็วางดิ
เร็ว
แล้วจะเชื่อใจได้ไง เอาวางวางวาง
เกมเกมเสร็จ
แลกกันแลกกัน แลก
แลกกันแล้วมือข้างนั้นมา
แลกกันก่อนขอจับขอจับก่อนขอจับ
จับอะไร
ปวดต
พูดกัน
มันผิดเกี่ยว
เร็วมันจะจบไหมเนี่ย
เนี่ยเอามือออกดิ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวดิอย่าอย่าอย่าเข้าใกล้ดิถอยถอย
เอาเลยไปดิ
ถอยถอยถอยเดี๋ยวเราเขานับดิ
บิวกินนะ
ไม่นับแล้วเลยไม่เกี่ยวมั
โกงอ่ะ
โอ
นเริ่มไปแล้ว
้
เอออย่าเอามือออก
เอากระมังตีเลยพีพี
เฮ้ยอย่าเอามือกับมือมาใกล้ดิ
เร็วตัวเองอ่ะ
นี่อะไรอยู่
ตัวเองลงมา
เอามือออกนี่ไปค่อนฝั่งนี้อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยมือมืออย่าเอา
เฮ้ยอย่าดิ
เอาจับมือจับมือจับมือ
ไม่จับ
อย่าขี้โกงดิ
จับเองจับเลยไม่ไม่แตะเลย
อย่า อย่าขี้โกง
เร็วเร็วแตะ โอ้เร็วเร็ว
อย่าจับสิขี้โกงอ่ะอย่ากำดิ
อะไรอ่ะก็ตามไม่ทัน
ตามไหมอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
ชนะเอ้ย
ก็เล่นตามเกมอ่ะเล่นตามเกมอ่ะ โอ๊ย
เร็วมันจะยากอะไร
ไม่เอาไม่เอา
เร็วอ่ะ
เต้นเพลงสันทนาการ
เร็วเต้นเมาคีล่าสัตว์ เออ ไม่ได้เมาคีล่าสัตว์นะ จูจู
อะไรวะ
พีพีเป็นพีพีอ่ะเต้นได้แต่
เขาเขาขี้โกง
พี่โกงอะไรอันนี้ไม่โกงแล้ว
ว่าบิวกินเต้นไม่เก่งนะ
ต้องวางก่อน
วางก่อนเนี่ยก็วางแล้ว
ต้องวางวาง
ต้องตีเลยแพ้แล้ว
ไม่ใช่ต้องวาง
แพ้แล้ว
ใช่บิวกินแพ้แล้วว่า
เอามาจับ
<laughs> ก็เขาจับกะละมังได้ก่อนอ่ะ
ดูดิ
หัวหมอหัวหมอ
อ๋อโอเคโอเคเขาบอกว่าให้เล่าเรื่องที่น่าอายที่สุดในชีวิตและเรื่องที่น่าอายที่สุดของผมก็คือผมเนี่ย ขึ้นบันไดเลื่อนผิดฝั่ง น่าอายไหม ครับประมาณนี้
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนนะครับใน MINT Magazine Volume สามด้วยนะครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับ
เออ
แล้วเจอกัน
ดูกระมังตี
นะแบบว่าวีนอ่ะพร้อมพร้อมเอาคืนอ่ะ
โอ้กระมังตีมา
พร้อมฟาดมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะคือเราสองคนเขาอยู่ด้วยกันเขาจะไม่ค่อยยอมแพ้กันไงแต่จริงๆเหมือนกับจะจะจะเหมือนกับมีคนคอยคุมเกมเหรอหรือคนนึงจะคอยแกล้งอีกคนนึงอ่ะเหมือนกับรู้ว่าอีกคนนึงชอบให้แกล้งแกล้งได้อะไรเงี้ย
เอาจริงนะไหวพริบอะพี่ว่าบิวกินดีกว่า
อืมอืม
แต่พีพีก็แบบก็ก็คิดว่าไงก็นิดหน่อยก็ยอมเออ
ไม่หรอกแต่เออแต่พีพีเขาเป็นคน save energy ไงเขาจะแบบว่าไปเรื่อยๆช้าๆเขาไม่แบบว่า
เออ คืออะไรนิดอะไรหน่อยเขาคิดว่ายอมได้ก็ยอมเออแต่บิวกินอะพี่ว่ามีความเป็น
อืม
competition อะคือคนแบบ
ต้องแข่งต้องชนะ
เออต้องชนะฉันจะต้องแบบแข่งให้ได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบอยากเป็นผู้ชนะแต่พีพีก็จะเป็นแบบว่าอ่ะ ทีนึงก็ได้แต่ครั้งต่อไปฉันขอเอาคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผ่อนผ่อนบ้าง
แต่สมมติเขาแพ้เขาก็ยอมพีพีนะคือเขาก็ไม่ได้แบบว่าถือ
อืม
compete เออจริงแต่ว่าเขาพอรวมเขาก็
แต่ไม่ยอมเต้นอ่ะ
ใช่ใช่แต่เขาจะรู้ว่าพอพีพีเหมือนกับโกรธแล้วเขาจะเริ่มแบบ รีบอ่อนลงอะไรเงี้ย
ไม่ก็เล่นเยอะไปแหละบางทีอ่ะเออ
อืมเดี๋ยวพี่พี่จะแบบไม่โอเคนะอะไรเงี้ยก็จะรีบอ่อนลงอะไรเงี้ยเออน่ารักดีน่ารักดีอ่ะก็เป็นคลิปสองคลิปที่ได้เห็นมุมมองของ
อืม
Billkin นะคะในการตอบคำถามจริงๆคำถามส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามที่ ก็ positive มากเลยเขาก็ตอบคำถามออกมาได้ดีในหลายๆคำถามเลยทั้งแบบเรื่องของการงานการการแบ่งเวลาเรื่องของอนาคตคุณคำว่าจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากดาราทั่วไปหรอกแต่ผมรู้สึกว่าเขาก็ถือว่าเขาตอบออกมาได้แบบเขาตอบมาได้
อืม อืม
ดูโตกว่าวัยดูเหมือนคนที่มีการวางแผนจัดการที่ดีมาแล้วประมาณหนึ่ง
แต่ต้องฟังและคิดนิดนึงนะเพราะเขาแบบปนเล่นน่ะ
เออมันปนเล่นอยู่มันปนขำอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดเรื่องหล่อนี่ก็คือนางก็ยอมไม่ได้เลยนางต้องหล่อที่สุดใน Nadao
เออ พี่ว่าไม่ต่ำกว่าสิบครั้งอะนักพูดอยู่นั่นน่ะเออ
แต่ชอบพูดแบบว่าชอบแบบบ้ายอเป็นพวกบ้ายออะไรเงี้ย
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกได้นะเพราะว่าเขาต้องเป็นพิธีกรเองตอบเองเงี้ยสิ่งหนึ่งที่พี่เห็นเลยนะ always ก็คือเขาเป็นคนค่อนข้าง expressive ก็คือแบบ movement gesture อะไรอย่างเงี้ยหน้าสีหน้าลูกเล่นการใช้เสียงเขาเป็นคนค่อนข้างแบบเยอะอะมีความพวกอย่างเงี้ยมี character ของเขาชัดเจนมากอะเออ
อืมอืมอืมแต่ว่าสองคนนี้ character ชัดเจนหมดทั้งพี่พีบิวกิ้นแต่ละคนมี
อืม
character ที่แบบชัดเจนพีพีเนี่ยตอนที่เราไปอ่านในบทความตอนที่เขาเวิร์กช็อปก็คือเป็นคนที่แบบว่า รู้ว่าเล่นแค่ไหนคือพอ
อืม
รู้ว่าแค่เนี้ยพอก็คือ
รู้จักคำว่าพอดี
เออก็จะ save energy อย่าใช้ไม่อยากใช้แรงเยอะแต่ถ้าจะถ้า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 อยากจะให้อาศัยสุดบอกมาเดี๋ยวก็ใส่ก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าจะจะมีความแบบงี้
ก็ทำได้ อืม
งอนงอนงงอยนิดหน่อยแต่แบบงงงเขาเรียกว่ามีความแบบอิดอ่อนนิดหน่อยแต่ให้ทำก็คือถ้าใส่ในที่สุดก็ทำได้อะไรเงี้ย
ทำได้ อืม
ก็เป็นบุคลิกสองคนที่ดูต่างกันเนาะแต่ก็ดูเข้ากันจังอะไรเงี้ยอืมก็เป็นอีกคู่หนึ่งแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจก็
อือหือ
เผื่อใครได้ดูแล้วก็ลองมาหัวเราะกับพวกเราอีกรอบหนึ่งมาเฮฮากับพวกเราอีกรอบหนึ่งเป็นคลิปที่ตลกจริงๆอันเนี้ยไอ้ตีตีกระมังเนี่ย
เอาจริงนะ อีกระมังหัวแตกเลยเนี่ยถามพี่พี่เล่นพี่ก็งงนะเพราะฉันก็แค่จะปล่อยฉุบเออจะหยิบอะไรวะเออจะหยิบอะไรวะคือจะมีความงงอ่ะ
ก็หยิบหยิบอะไรก่อนที่ได้แค่ไอ้หยิบก่อนที่ได้ก่อนเนี่ย เป่าชนะเลยต้องมาหยิบอันที่ถูกอีกคือเราแบบว่างงมากยิ่งสมองช้าๆพวกเรานี่คือแบบว่าไม่ทันละ
เออ
โดนตีก่อนละ
ถ้าใช้หัวสมองนะอย่างเดียวอะได้แต่ถ้าใช้ส่วนส่วนสมองด้วยแล้วก็ต้อง action ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเริ่มไม่ทันละเริ่มแบบไม่ได้ละต้อง โอ้ย
โอเคครับผมก็ไว้มาติดตามต่อกันในครั้งหน้านะครับก็คือเราเป็นการเก็บตกเอาคลิปสั้นๆเล็กๆมารวมกันนะครับผมจริงๆคลิปยาวๆอีกคลิปนึงที่อยากจะทำต่อคือ Scoopy I ที่เขาไปเปิดตัวมาแล้วก็มีการร้องเพลงด้วยซึ่ง
บนเวทีเหรอ
ใช่เราจะได้เห็นการร้องเพลงที่แบบพีพีร้องเพลงที่แบบว่าไม่เคยได้ร้องมาก่อนหรือบิวกิ้นได้ร้องกับพี่ ink แล้วก็พีพีร้องกับพี่ ink อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคงต้องไปดูกันตอนนั้นซึ่งจริงๆเก็บคลิปนั้นไว้แล้วเดี๋ยวขอไว้
อืม ครับ
react ตอนที่ถึงแบบอีกสักสองอาทิตย์เพราะตอนนี้จะมาวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์แต่ทีนี้เรามาเก็บตกสิ้นเดือนก่อนประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณที่เข้ามาติดตามกัน
ครับ
ส่วนเรื่องไม่แน่ใจว่าเรื่อง ถ้าแน่ใจว่าตอนนี้มันจะเป็นยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
น่าจะไม่เลื่อนนะ
อืมไม่รู้จะเลื่อนขึ้นหรือเปล่าแล้วเหมือนมีข่าวจะเลื่อนขึ้นแล้วรอดูอีกทีนึงโอเคครับงั้นเดี๋ยวมาติดตามต่อในครั้งต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้ช่องสี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook
Facebook ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย